โอเคนะครับกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสตรีมสดนะครับ แป๊บนึงนะ
โยนไปดิ นะครับ
รอกลับเสร็จครับ
ไหนปลาเหลือง โอ้ยแล้วเรามาจะมาดู
ต
ลองมีสองทีละเร็ว
ามเอาข้าวข้าว
ป้าไปเอากราฟ ไปเอากราฟกลับคืออะไรกับ
ว่าไอสัตว์ทะเลตัวที่ว่าเนี่ย
ข้าว นั่งนั่ง
ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้มัน
ตายเร็วๆเล่นไหม
หนีมันเนี่ยเพราะอะไรครับพี่มีพิษเหมือนกันนะตัวมีพิษถูกตัวมานี่
สตรีมอยู่เนี่ย โอเค
แต่เข้า
เป็นยังไง
มาแล้วนะครับ
มากเลยแต่เราคนบอก
ใครเอ่ยนะครับ
แต่บอกเรา
เจ็บปวดเลย
จะให้ผมเล่นอะไรก็บอกด้วยนะครับ
ทำไมทำไมพี่ถึงแบบ อยากจะตามล่า
ครับทำได้นะครับ
เผากัน
ผมเป็นคนเขมรนะครับเอ้ยไม่ใช่แล้ว ใครอยากมาผมจะเล่นด่านแต่เล่นด่านชีวิตรอดของเขาไหม
ป้าเข้าด่าน ได้ได้ได้ เล่นได้ชีวิตรอดแบบโกงอ่ะสร้างโลกใหม่ได้ไหม
มาแล้วโอเคหวัดดีนะครับ
สร้างโลกใหม่ได้ไหม
โอ้โหพี่เมยมาคนแรกเลย
นี่ สร้างโลกใหม่ได้ไหม
สมกับเป็นแอดจริงๆมาแล้วก็ไม่เป็นไรอยากไปไหนก็ไปแค่บอกว่ามาแล้วแค่นี้ก็จบแล้ว เออมีมามานคนเดียว ปราบดูไลฟ์พอดีปราบ
อืมอร่อย
มันจะมีซอมบี้คุงไรอยู่อะไหนปราบ
เยโคโทริโอ หน้ากากกระต่าย เจ๊เขาด่านชูล่าแบบโครงสร้างโลกใหม่อ่ะ ได้ไหม
เออแป๊บนึงแป๊บนึง เออมาแล้วนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต โอ้ยบัว
พังครับ
อะไรเนี่ย
แอดต้องเร็วที่สุดไม่งั้น จะไม่ได้เป็นแอดหลายช่องเลยเหรอ <laughs> ต้องมาเร็วอยู่แล้วนะครับแอด
ห่วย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  เออเราหมด
ดูเพียวยังแบบ
ป่ามากินข้าวอย่ามัวดู
โอเคจบ วิจบ
ห้าสิบสามใช่ไหม
เมื่อเราจะเล่นอะไรดีอะ อืม อุ่น เรา จะรอ อย
แล้วของปราบอยู่ไหนอะ
เข้าด่านยัง ครับ เข้าด่านปราบรอ
อะไรคุณว่านะเขาไม่โกงนะ
อย่าโกง
ว่าเขาอยากเอาโกงเลยอ่ะ เขาไม่โกงจนไทยนะ
โกงหรือเปล่าหมูเขาจากบ้าน ฮะ ปาปรับด้วย
เอาเลยรอบ
อันนั้นน่ะ เขาเรียกปรับปรับฝน ไม่ฝน ปรับลำคาญไม่ใช่เหรอฝนอะ
เอาแบบเดินทาง
ไหนดูดิ
เราสตรีมอยู่นะครับ แอดไปเลยก็ได้นะ
อยากให้พี่ไปเล่นกับเด็กไฟเยอร์โอ้ยน้ำน้ำน้ำเออมันเกิดที่ไหน
นั้นอันด้านด้านซ้าย
ลืมจริง ตรงนั้นมีปลาเอ้ยน้องหมูด้วยอย่าอย่าฆ่าน้องหมูนะ
โอเค วันนี้เราจะมาเล่นกับน้องนะครับ
เขาเจอน้ำ เออเฮ้ยลีเขาจะตกน้ำเฮ้ยปราบเหรอ
เออ
เกิดตกเหรอ ป้าขุดดินอุดขุดดินอุดอย่าฆ่าหมู อย่าดัน
ทอดอะไรอ่ะ
โอ้ยเอาตก
หมูหมูหนังหมูเนื้อคนนั้น
เลย
โอ้ควัน
โอ้ย เอาหมูลงไปด้วยเอ้ยหมูบัก
ซาซิมิก็ไม่รับ
ไป
จ่ายมันยังไงวะเนี่ยมันไม่รับ
เอาโอ้ย
แหละ
เขาตัดไม้ก่อน
พอดีกินข้าวอยู่
อืมไง
เพิ่งเรียนพิเศษเสร็จใช่ไหมกัน
ใช่ ตัดไม้ก่อน โอเคเขาได้เห็ดมาด้วยถ้าเจอเห็ดน้ำตาลเห็ดขาวก็เอามาทำซุปเห็ดได้
บ้านเห็ดอ่ะ
แต่เขามีแค่เห็ดแค่อันเดียวอ่ะ อยากได้เห็ดน้ำตาลด้วย ตัดไม้ก่อน
เข้าช้าหน่อย
ว่าไงป่า ไปตัดไม้ เขาใช้เห็ดตัดแหละอะไร
ไอ้ยอดดิดาบแล้วตัดเร็วเท่าขวานดาบอาจจะตัดเร็วเท่าไม้เท่าขวาน
โอ๊ยป่า
ต้นต้นใหญ่
อะไรเหรอ
มาเป็นของเขาแล้ว
เขาเจอ
แม่ครับแปลว่าอะไร ไม่ค้านเนี่ย ผิด สี่เหลี่ยม โลกสี่เหลี่ยม
โต๊ะคามอยู่ไหน
นี่ มาแล้วหนึ่งคนใครเอ่ย โดเข้ามาแล้วอ่ะ
เอ้า
วัดเดิม แหลกหน่อยนะครับเริ่มแรกๆเลยไม่แหลกแล้ว จะเพิ่มอีกเหรอ
ครับครับครับเจ๊ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ตัดไม้เออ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 
โดนดีนะ
ตัดไม้ก่อนเออเออเออลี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 ยาลี ลี ยาจะตายเลี้ยวลี
ก็อยากเอาของเองไง
เอาก็ได้อะ โอ๊ยอะจะจะจะตายลี
<laughs> เย่ได้ทุกอัน เดี๋ยวเขาสร้างเดี๋ยวเขาสร้างบ้านเองตัน
แล้วเองขโมยของอาวุธเขาทำไม
ก็อยากได้ ปาประไม้พี่โอดิ
ข้าประมาณเก้าตัว
ฮะ
โดนไม้ไป
มา
เจ็ดอันโอ๊ย
ไม่ประมาณของ
โอ๊ย
นี่เอาไม้ไม่ได้เอากิ่งไม้
เรื่องนี้ด้วย
ไม่อยากตีหมู
ขอบคุณ
ก็เจ๊
เดี๋ยวโคตรแย่แล้วทำไมเรา
เอ๊ะ ใช้อะไรตีอ่ะ
ทำอะไร ผมเล่น Minecraft กับน้องนะครับก็สวัสดีคนที่มาใหม่กันด้วยนะครับ
มีดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้ด้วย ดอกอะไรไม่รู้
ทำอะไรอ่ะ ก็เล่น Minecraft กับน้องนะครับ
แย่งต้นไม้เราอีกเนาะ
เดี๋ยววันนี้ part นี้จะมาสร้างบ้านนะครับ
part ที่หนึ่งเลยเหรอ
โอ้ part ที่หนึ่ง
เขาเป็นป่าใหญ่นะ
part ที่หนึ่งใน stream สด part ที่ยี่สิบห้า ใน อี พี ที่ไม่สด <laughs> ชื่อ Minecraft ก็เขียนว่าแค่ Minecraft อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อตาม
แล้วก็เขียนว่า ZombieKung Chanel
ไม่เขียน เขารู้จักกันหมดแล้วเราไม่คงนะครับ เออ
ไปตัดไม้
ปลูกต้นไม้นะครับปลูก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 
คุณแล้วเราได้ยินแค่มาสองอันเลยไอ้หนึ่งอัน
เฮ้ยได้
ป่าขุดในเหมืองเหรอ
ไหนอ่ะอ๋อตะวันปรับปรับเช้าหมดเลยไงเนี่ย
อือ
ตอนกลางวันแล้วไงเนี่ย โอเคมันขยับมันขยับ เสียงใครโทรมาเนี่ย
โอ้โห เป็นกองลอยฟ้า
ไหนอะ
ลอยฟ้า
อยู่เฉย ไม่ใช่เหมือนใครโทรอะไรมาเลย หาเครื่องเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยแป๊บ ดินมันเป็นทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยใครก็ได้มาหาเขาหน่อย ไม่อยู่ไหนกันอะ
เขาไปหาเขามาไปหา
พี่อยู่ตรงเนี้ยอ๋อนั่นไงเห็นโต๊ะครับแล้ว
ทำไมหา
ไม่ต้องแล้วป่ะ ไม่นี่
อืมมันเป็นรูปรถถังคุณลงไปดิ ดันอย่าลงมานะ
ทำไมเหรอ
อย่าลง
เอาก็เขายังไม่ได้ลงเขายังไม่รู้เลยว่าในนั้นมันคือมีอะไรบ้าง
ได้ไหมหมด
เขาเหลือไม้บล็อกสี่อัน แล้วก็เจอน้องหมู
ก็ไม่มีอะไรนึกว่า Entity สี่สี่ใครที่เชื่อว่า Entity สี่สี่มีจริงก็ผมนะครับ ผมไปค้นข้อมูลจาก Minecraft หนึ่งศูนย์เจ็ดมันไม่มีจริงนะครับ มันจะมีเฉพาะ Minecraft กดติดตามหน่อย
โอ้ดับไหม
โอเค แต่พูดได้เพราะๆนะครับ
โอ้ดับหินไหม
ผมไม่ชอบคนที่พูดไม่เพราะ
ดับหินไหม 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 เอาไหม
พูดดีๆกันหน่อยก็ได้นะครับ
เอาดับหินไป
ไม่มีอะไรเลยป่ะ
อ่ะดับหินไป
ขอบคุณ โชว์นี่เป็นใหญ่
ป้าไก่เป็นเล็กอะ
ป่าไหม
มึงกินตอน
แนโคโทริโอคือใครรู้ไหม มีป่านนี้มีคนจะรู้แล้วแหละว่าใครอะในโคริโออะ
โอเคครับแป๊บนึงเดี๋ยวไปกดติดตามเขาก่อนนะครับ กดให้ผมก่อนนะครับ
สมัยก่อน ตัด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 
นี่
โคตรเท่
โบ มึงจะบอกไม่โบ๊ท
โอ้ยแป๊บนึง กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
โบ๊ทหรือ
แต่ตอนนี้ว่ามันส่งมาแล้ว ของงวดที่แล้วอ่ะ
อันนี้
ต้นไม้มัน
ติดตามเลยนะครับ ใครที่มาผมบอกตรงติดตามหมด
เอาพี่เสกอืมพี่เสกมาเร็วเร็ว
อ่ะนึกออก
เอารอ โอเค สองตัวเลย
ได้ของแกมากี่อันแล้วบ้าง
ตีแล้ว สามแล้ว ตีแล้ว
อ้าว
ทำไมไม่มีวะ
เล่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 
หมดแล้วปลามากินข้าว
ขอบคุณครับผมโอเคครับพูดดีก็ทำดีนะครับ ใครเข้ามาใหม่ผมจะติดตามให้นะครับแต่ต้องติดตามผมด้วยนะครับ โอเคสวัสดีปิ่น เดี๋ยวเราไลฟ์เสร็จเดี๋ยวปิ่นก็ไลฟ์ต่อนะอยากดูไลฟ์ อยากดูมากปิ่นอยากดูมาก
ไอ้ยาป๊าบจะมืดแล้วอ่ะ ตกใจ
ไลฟ์ต่อนะอยากดูไลฟ์
แล้วใครมาฟันเขา
อยากดูมาก
ขุดหลุมอยู่ก่อนป๊าบ
โอเคสวัสดีครับ
ไอ้ยาป๊าบป๊าบอย่าวิ่งตัดนะสิ ตกใจ ป๊าบเดี๋ยวตุ๊กครับ
บายดีนะครับ โอเคสวัสดีครับ
ขุดหลุมอยู่ก่อนครับ
วันนี้กดตามยังเอ่ย
เร็ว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 ป๊าบอย่าถอย
กดแล้วนะครับ
ถอย
มาทักเฉยๆจะไปไลฟ์แล้วนะโอเคครับ
บายดีนะครับ
โอเคสวัสดีครับ
หินขุดหิน
วันนี้กดตามยังเอ่ย
เร็วป๊าบ ป๊าบทำเป็นห้องก่อน
กดแล้วนะครับสวัสดีแค่มาทักโอเคก็ไม่เป็นไร
มาทักเฉยๆจะไปไลฟ์แล้วนะโอเคครับ
โอเคครับ ดูแล้วนะครับดูคลิปทุกคนแล้วนะครับ
โอ้ย มองไม่เห็น
ดูแล้วนะครับดูประมาณสองสาม
หวัดดีแค่มาทักโอเคก็ไม่เป็นไร
ตอนนะครับ มาทักเฉยๆจะไปไลฟ์แล้วนะโอเคครับ
ปั๊บครับเตาเผาแล้วเผาไม้ไปเร็ว
ดูแล้วนะครับดูคลิปทุกคนแล้วนะครับ
เร็วเร็ว โอ้ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เร็ว
มันถอยดิ
โอ้ยกดผิด โอเคครับ
นี่เราติดฟาร์ม monster
ให้เพื่อนๆมาดูก็ได้นะครับ โอ้สี่คนแล้วว่า
เข้ามาไม่ได้
ดีมากครับผม
โอเค โอเคเดี๋ยวเขาขอขุดหินก่อน ทำตรงนี้เป็นห้องก่อน
เก็บเพิ่มอีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอทำตรงนี้เป็นห้องก่อน กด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 
เอาไม้ดิ
อะไรอะไม้อะไร
เอาไม้ครับเอาลำเคาะ
เอาไม้อะไรแล้ว
ไม้ก็ได้
ไม่โอเค เดี๋ยวก่อนดีรีบเข้ามา
ทำไม
มืดเลี้ยว ยขั้นชั่วหน่อย ขอทำตรงนี้จะปักตรงนี้ทำไมวะ เขาจะทำตรงนี้กันต่ออู้
ฟันได้สบายเลยแบบดูดิ ฟันได้สบายเลย
เดี๋ยวฟาร์มพี่โอนะบ่าว พี่โอทำฟาร์มเลย
อ๋อพูดใหม่ดีเมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้อ่านไม่ทัน
เขาได้หินมา ห้าอัน ขอทำห้องใหญ่ๆฮะ
ยี่สิบสี่คนแล้วนะตัน
สามสิบสี่
ยี่สิบสี่เอ้ยห้าสิบสี่
อ้าว ขอทำห้องก่อน โอ้ยมือถือ ขอปลั๊กไฟก่อนนะ
ให้เพื่อนๆมากดติดตามช่องผมก็ได้นะครับ
เร็วๆนี่เสียงตัวตัน
นั่ง
ขอขุด
มันไปแล้วป่ะ
อืมโดนยิงเหรอ
นี่สบายนี่นี่มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ
อ้าว
นี่ นี่
เอออย่ามันดีมันจะหายไปในพริบตามือไว
เร็วๆทุกคน
สุดยอด
รีบขึ้นมา
โอเคครับ
โยมา มาดิ โอมา
ดีค่ะโอ้โหวันดีจ๋าพูดซะ เฉพาะเลยนะ
เฮ้ยจะลงมาว่ะ คนได้เปรียบ
เออเออเออเลปากลิงเขา
โอ๊ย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 พี่โอตาย
เพื่อจะเอาธนูปากไง
โอ๊ย พี่โอเขากำลังโยนให้เนี่ย
เอ้าก็มาใหม่เดียวเป็นไรเนี่ย เออ
เขาที่เกียจเดินไปเนี่ย
ไก่ไก่เกลียดเดิมโอ้
เป็นใจบ้า
แม่แม่แม่เถียง
เป็นอีกเอ๊ะ
ยังไม่ให้คืนนะของเอาดิ
อันนี้ว่า
เอาจะไปตีเพื่อนทำไมเนี่ย
ไม่ได้
ดาบหินเขาไม่มี ขอขุดก่อน
ก็ลงมาเก็บดิป๊าบตันถอย
ขอขยายก่อน นี่คือบ้านเรา เข้าตัวเองหมดเลยอะ โอเค ป๊าบเนื้อไก่เนี่ย
สวัสดีครับ คนที่มาใหม่สวัสดีด้วยนะครับผม
ให้ไปจะจะไปผจญภัยก็ไปนะ
เอ้ยนี่เอ้าซอมบี้ซอมบี้เอ้ย นี่แน่ตายซะเธอเจ้าซอมบี้จ๋า
วิ่ง
สนใจแบรนด์
ไป
เท่ไหมครับ
ลูกไปใคร
โอเคครับถ้าใครที่สนใจแบนเนอร์ก็เข้ามาติดตามที่ช่องเออคนที่บอกด้วยนะครับผม โอเค ใครสน ใครสนใจก็ทำ
เออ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 ลีลีลี
ธนูเขาจะพังแล้ว แบนเนอร์เอ้า
เฮ้ยลีอย่ายิงเขา
โอ้ยโอ้ย
แบนเนอร์คืออะไรหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วแต่นะครับ
เจ้าหวานตี พี่โอ
หืม อืม
ลีใครเสียงดังที่สุดบนโรงเรียนดาลี
ผม แบนเนอร์ หรือสปินเนอร์ ฮึออมเอ้ยออม ฟังก็ไม่รู้เรื่องถ้าผมลงสตรีมมาดูหน่อยผมหน่อยนะโอเคครับ อยากเป็นแอดจังเลยผมอะ ไงพี่เองเอ้ยสวัสดีนะครับ ทำไมพี่เปลี่ยนช่องพี่เยอะจัง ดัดเป้าทอดได้ดิ
เดี๋ยว
ไม่รู้จักแบนเนอร์
ทาน เอาทานไปไหนป้า
เหรอพื้นหลักไง
เอาคาเอง
ชายหรือหญิง
ปักไหน
ผมชายนะ
ป้าขอทานหน่อย
อ้อยเช็ดเช็ดเช็ด
ปักไหนอะ
อยู่บนปั๊บปักปักแถวๆนี้ปั๊บ ปักเขาแถวๆนี้ดิ
เดี๋ยวตั้น
เออนั่นแหละปักให้มันสว่าง
ไอ้น้องตั้นมาเร็วสิ
ได้แต่เป็นแอดเดอร์ ฮะได้แต่
น้องตั้นน้องตั้นมาดิ
ขอเป็นแอดเดอร์
หัวจำน่ะนี่มาเจอเพื่อนแกสีซอมบี้
ไอออม
ตายเออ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 ลีจะตายจะตาย
โอ๊ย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 
บ้านโลข้ามันเอง เกล
พี่กันไม่เอามันไม่เอากันนะพี่ โอ๊ย
แต่ข้ามันเองกัน เขาฆ่าเองนะเนี่ยเอ้ยเขาฆ่าเขาช่วยฆ่าแล้วเนี่ยตามเลิกเฝ้ายามกันแบบ
เฮ้ยใครมีอาหารมั้งเนี่ย
เขา มีแอปเปิ้ล
ไม่ขอ
เขาจะกิน
ไม่มีอาหาร
รู้จักไหมผมผมรู้จักอ่ะหรือผมติดตามแล้วไม่รู้นะครับผมติดตามทุกคนที่เขามานะครับตอนที่ผมเออใกล้จะออกคลิปอะผมก็จะติดตามทุกคนเลยนะครับ
มาไหน ได้ยินเสียง
อุ้ยสไปดี้นะครับ
แมงมุม
ไปดี้ไปดี้เหรอไปดี้เหรอไปดี้เหรอไป
ไปดี้จะมายุ่งเหรอไปดี้
ไปดี้เหรอ ไปดี้เหรอ ไปดี้เหรอ
เราได้ห้องแล้ว
ผมรหัส เกมอ๋อนะ
ป้ามีขนแกะสีอะไร
รู้แล้วรู้ครับอ๋อจำได้แล้วครับ
แกะ สี่อัน
ที่เป็นคนหล่อเสียงดังยังหล่อ
ครับเตียงก่อน ครับเตียง
เอา
<laughs> เท่เลยนะครับ
โอ้คนแก่พี่จูพี่โออ่ะ
ก็ดีนะ อยู่ไหนไม่ได้อยู่กับพี่โอ
เอามาหาไปไหนอ่ะ
ที่ไปหู้หรือยังล่ะ
แต่สีดำกับสี
ในตัวเขาก็ไม่มีเลย
อ๋อจำได้ครับจำได้ครับคนชื่อจีโอ
เออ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 
หล่อยังไงเอ้า
ว่ากูนึกว่าซอมบี้
ใครหล่อครับใครหล่อผมมันหล่อ
โอ้โห ป้าใครป้าขออาหารหน่อยหิว
ไม่มี
อ้าว
อาจารย์เขาให้กิน
เฮ้ยไม่กินไม่กินไม่กิน
มันก็แทนอาหารได้ปะล่ะ
แต่มันติดพิษ
ติดพิษปึ๊ด
กินก็ได้นะ อืม โคตรเจ็บเลย โอเคหมดสักทียาเขา ยาหมดฤทธิ์แล้ว ใครวะสแลปลาอย่าวา
มันสวยตัน
ง มันติดหัว
ตันว่าปรับไม่ต้องวางหรอกปรับมันติดหัวเพียวเพียวก็รำคาญ
โอ้ยติดหัว
อายุเท่าไหร่ผมอายุ สิบ เอ็ดหรือสิบ
เฮ้ยนี่จะ
นี่แหละ อาจจะไม่หล่อพอให้เท่เหลียวพูดผิดพูดใหม่ พูดไม่ไกลออกจากบ้าน แฮ่
ทำห้องสวยไหมกว้างไหม
ก็สวยๆอยู่นะ
ไม่ใครมีขนแกะหนึ่งอันขอ
ไม่มี
มีเฟย
ทางเป็นกล่องนะครับผม กล่อง เอ้า
เฮ้ยตกแรงโยกให้เช้าแล้ว
แบตหมด โอ้ ทีนี้ก็ชาร์จนานนะดิ เอาไงดีอะ
ไอ้ ยา